โอเคครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Mr. Kanun Gamer ด้วยนะครับเพื่อนทุกคนนะวันนี้นะครับทุกคนก็ตามกล่องเลยนะครับผมจะมารีวิวเจ้า Razer DeathAdder V3 Pro นะครับใน เรียกว่ากลางปีหรือปลายกำลังจะเข้าช่วงสู่ปลายปี 2024 แล้วนะครับว่าจะยังน่าใช้อยู่หรือเปล่านะครับเพื่อนๆตัวที่ผมซื้อมาตัวนี้ไม่ใช่ตัวที่ Add Bundle 8K นะเพื่อนๆซึ่งราคามันจะถูกกว่าเจ้าตัว V3 Pro นะครับหรือราคาได้ไล่กันเลยแหละก็เดี๋ยวมาดูครับว่าวัสดุข้างในมีอะไรบ้าง ซึ่งจะมีของบางอย่างที่ผมเอาออกไปแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะบอกครับว่ามันมีอะไรมาบ้างแล้วผมเอาอะไรออกไปแล้วนะครับทุกคนก็มา unbox กันครับทุกคน จริงๆผมได้ลองใช้มาพักหนึ่งแล้วนะครับเพื่อนๆใช้เทียบกับเจ้า DeathAdder V3 ตัว Hyper Speed นะครับก็ความรู้สึกก็รู้สึกว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างครับที่แตกต่างกัน แต่เดี๋ยวเราจะไปคุยกันตอนที่ไปอยู่ที่หน้าคอมอีกทีแล้วกันครับทุกคนก็เปิดกล่องมาครับวิธีการเปิดกล่องกล่องจะคล้ายเจ้า DeathAdder V3 Pro เลยครับทุกคนก็เป็นการดึงขึ้นมานะครับจะไม่เหมือนเจ้าตัว Hyper Speed นะครับทุกคนเอากล่องหลบไปก่อนนะเพื่อน เปิดมาก็จะเป็นเจ้าตัวเมาส์นะครับผมแล้วก็จะมีตัวของพลาสติกที่คลุมด้านล่างนะครับรวมถึง serial number นะครับผมไว้เช็คประกันนะครับ ตัวนี้ก็ยังเป็น อุปกรณ์ razer หนึ่งชิ้นนะครับที่ก็คือจริงๆแล้วอุปกรณ์ razer ชุดใหม่ๆทุกคนมันจะมีปุ่มเปิดปุ่มเดียวเนาะก็คือการกดค้างนะครับปุ่มเพื่อเปิดนะครับส่วนปรับ DPI ก็จะอยู่ในปุ่มเดียวกันครับแค่กดกดกดแล้วสีเจ้าด้านบนนะครับจะเปลี่ยนสีไปนะครับทุกคนส่วนของตัว coating นะครับทุกคนเปิดเมาส์เปิดอยู่นะครับส่วนของตัว coating นะครับต้องบอกก่อนนะครับทุกคนว่าเจ้าเมาส์ V3 Pro DeathAdder V3 Pro มันเป็นเมาส์ที่เปิดตัวมาแรกๆนะครับเพื่อนๆทำให้เรียกว่า coating อ่ะมันจะไม่เหมือนเจ้า Razer Viper V3 Pro รวมถึงเจ้า Razer DeathAdder VT Hyper Speed นะครับเรียกว่ามันเป็น coating แบบเก่าแล้วกันเนาะแต่ผมกลับรู้สึกชอบ coating แบบนี้นะทุกคนมันจะรู้สึกมีความสากๆนิดนึงนะครับอันนี้ต้องบอกว่าแล้วแต่นะแล้วแต่คนชอบนะแต่จุดด้อยของผมนะที่ไม่รู้ว่าเป็นจุดเด่นของคนอื่นหรือเปล่านะครับผมไม่ชอบตรงที่ว่า feet เมาส์ของเจ้าตัว DeathAdder V3 Pro ครับทุกคนมันจะเป็น feet ชิ้นเล็กชิ้นบน 2 ชิ้นเนาะซึ่งมันจะแตกต่างกับเจ้าตัวViper V3 Pro กับเจ้าตัว DeathAdder ตัว Hyper Speed VT Hyper Speed ที่ผมได้รีวิวไปนะครับ คือมันจะเป็น feet ใหญ่ด้านบนนะ ผมมีความรู้สึกว่า feet ใหญ่อะมันทำให้ผมสามารถ control ได้ง่ายกว่า อันนี้มันแล้วแต่ความชอบนะแต่ผมอยากให้เพื่อนๆได้ลองหลาย ๆ อย่างเลยตัวก่อน ก็คือมันเนี่ยมันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ ผมรู้สึกว่า feet ที่ได้มา2 feet เนี่ยมัน ไม่ผมอยากได้ผมอยากได้ feet ชิ้นใหญ่แค่นั้นเองครับ แล้วก็ feet ตัวนี้ครับที่ลองใช้มา มันมีความเร็วมากกว่า DeathAdder VT Hyper Speed นะครับ feet เร็วกว่าเยอะเลยนะครับ เป็น feet แบบสาย speed เลยครับทุกคน feet ที่ติดมานะครับ ผมยังไม่ได้เปลี่ยน feet นะทุกคนเป็นนี้เป็น feet เดิมๆนะครับ แล้วก็จุดที่แตกต่างนะครับเพื่อนๆก็จะเห็นนะครับว่า 2 จุดนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปเทียบกับตัว Hyper Speed กับ VT Pro ครับทุกคน คือวันนี้ผมมีเมาส์ Razer อยู่ 3 ตัวแล้ว เดี๋ยวผมจะได้ให้เพื่อนๆเทียบไปดูนะครับว่ามีความแตกต่างยังไงบ้าง ส่วนเจ้า DeathAdder V3 Pro ครับทุกคนก็ตามภาพตามชื่อครับเป็นเมาส์ Ergo นะครับเป็นเมาส์ Ergo เมาส์ Ergo
คุณเคยไหมเจอปัญหา Windows หมดอายุ ไม่สามารถใช้งานได้ ซื้อของแท้ผ่านร้านค้าไอทีก็ราคาแสนแพง จะซื้อผ่านร้านค้าออนไลน์ก็กลัวโดนโกง วันนี้เราขอเสนอคีแฟนร้านค้าไอทีออนไลน์ ที่ทำให้คุณสามารถเข้าถึง Windows ลิขสิทธิ์แท้ในราคาประหยัดพร้อมส่วนลดอีกมากมาย อีกทั้งยังมีสินค้าโปรแกรมแท้อีกมากมาย อาทิเช่น Microsoft Office โปรแกรมสแกนไวรัส คีย์เกมแท้ราคาถูก และโปรแกรม Utility ต่างๆ ที่ควรมีในคอมพิวเตอร์ของคุณ วันนี้เรามีโค้ดส่วนลดพิเศษสำหรับ Windows แท้และโปรแกรม Microsoft Office ส่วนลดสูงสุดถึง 50%พร้อมแล้วที่จะให้คุณเข้าไปสัมผัสถึงของแท้ลิขสิทธิ์โปรดีๆอีกเพียบ คลิกที่ปักหมุดได้เลยครับผม
เมาส์มือขวาเนาะถนัดขวานะครับทุกคนในส่วนของมือผมที่ไซส์ประมาณขนาด18 19นะครับก็จะอยู่จับระหว่าง palm grip กับ claw grip ได้นะครับทุกคนแต่ผมบอกก่อนนะมันเป็นเมาส์ทรงใหญ่นะใครที่มือขนาด 16 17 18เนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับถ้าผมจะให้ผมแนะนำจริงๆแล้วอ่ะที่ผมจับมาผมรู้สึกว่าเจ้า DeathAdder VT Hyper Speed ตัวนั้นอ่ะมันเหมาะกับคนเอเชียมากกว่าจริงๆซึ่งเจ้าตัว DeathAdder VT Pro ตัวเนี้ยมันจะขายดีในฝั่งยุโรปมากกว่าเอาจริงๆครับอันนี้คือผมได้ไปดูเรื่องของ เขาเรียกว่าเรื่องของสถิติมานะครับก็ฝรั่งจะชอบเจ้าตัวนี้มากกว่าด้วยความที่ว่าขนาดมือของบ้านเขาเขาใหญ่กว่ามือเขาใหญ่กว่ามือฝั่งเอเชียเนาะแล้วก็รวมไปถึงการจับอะไรพวกนี้การจับวางเขาจะได้เปรียบกว่าเราพอสมควรนะครับในส่วนการจับของผมนิ้วชี้นิ้วนางก็จะมีนิ้วก้อยครับที่ถูกับ mouse pad บ้างนะครับทุกคนแต่ก็ต้องยอมรับว่าเมาส์ใหญ่จริงๆก็ถือว่าจับได้ง่ายกว่าแต่ว่าอีกจุดหนึ่งที่น่าสังเกตนะครับทุกคนเซ็นเซอร์ของเจ้าตัว DeathAdder VT Pro นะครับจะไม่เหมือนกับเจ้า Viper VT Pro หรือว่า DeathAdder VT Hyper Speed นะเพราะว่าตัวเซ็นเซอร์จะอยู่ในจุดกึ่งกลางพอสมควรเหมือนกันไม่ได้อยู่จุดด้านบนคือเจ้า2ตัวนั้นน่ะเจ้า2ตัวแรกที่ผมมีทุกคน ตัวเซ็นเซอร์ครับมันจะขยับไปด้านบนนิดนึงความดีของเซ็นเซอร์ด้านบนทุกคนเวลาเราจับเมาส์ใช่ไหมส่วนที่เราขยับคือข้อมือช่วงนี้ใช่ไหมถ้าเซ็นเซอร์อยู่ด้านบนนะทุกคนเราจะไม่ต้อง control เมาส์เยอะเว้ยเราแค่สะบัดนิดเดียวเมาส์มันก็จะไปเลยครับแต่ว่ายิ่งเซ็นเซอร์เข้าใกล้มือเรามากเท่าไหร่ครับใกล้ใกล้จุดหมุนของมือเราอ่ะมันจะกลายเป็นว่าเราต้องขยับมือมากขึ้นเนาะคือเนี่ยเป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเจ้า DeathAdder VT Pro อ่ะจริงๆแล้วผมมีความรู้สึกว่ามันจะต้องมีการ minor change เนาะมันจะต้องมีการ minor change บ้างไม่ใช่แค่ add เจ้าตัว bundle 8K มันครับซึ่งถ้ามองความคุ้มอ่ะผมมองว่ายังไงว่าViper VT Pro อ่ะมีความคุ้มกว่าเพราะว่าได้ dongle 8K มานะครับเดี๋ยวไปดูข้างในก่อนแล้วพูดไปอาจจะยาวไปทุกคนอันนี้คือความเห็นส่วนตัวผมล้วนๆนะที่ผมได้ใช้มาก่อนนะครับทุกคนยังไม่รวมกับการถึงไปแกะถึงหน้าคอมเดี๋ยวผมจะเปิดให้เพื่อนได้ดูนะครับเดี๋ยววางเจ้าพระเอกเมาส์ของเราไว้ก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับผม ก็อุปกรณ์ข้างในครับจริงๆตรงนี้จะมี dongle มาให้ 1 ตัวนะครับทุกคนจะเป็น dongle ที่ไม่ใช่ dongle 8K นะเป็น dongle 1K ครับ 2.4 เฮิร์ตซ์นะครับก็เป็น dongle แบบเก่าแล้วล่ะเพราะว่าอย่างว่าครับทุกคนเจ้า DeathAdder VT Pro ที่เป็นตัวธรรมดาปกติตัวนี้นะมันเปิดตัวตั้งแต่ปี 2023 เนาะแต่ถ้าเป็นตัวที่ bundle add ตัว Polling Rate 8K ตัวนั้นอ่ะมันจะได้ dongle 8K มาเลย ซึ่งจริงๆแล้วผมว่าราคาที่อยู่หน้าร้านแอปส้มอ่ะมันแพงไปนิดนึงเนาะมัน 6,000 กว่าบาทเลยครับมันค่อนข้างจะหนักไป ผมเลยมองว่า VT Pro อ่ะเจ้า Viper VT Pro มันมีความคุ้มกว่า เพราะราคารวมส่วนลดแล้วมันจะถูกกว่านะครับ ทุกคนลองจับก่อนนะครับ ทุกคนเพราะว่า DeathAdder VT Pro ตัวเนี้ยเมาส์มันใหญ่มากนะ ผมบอกก่อนนะมือผมเป็นคนที่มือใหญ่ด้วยครับผมก็เลยอาจจะไม่รู้สึกอะไรมาก แต่ผมคิดว่าคนไทยหลายคนอาจจะไม่คนเอเชียหลายคนอาจจะไม่ชอบนะครับ อุปกรณ์ข้างในก็ไม่มีอะไรแล้วครับทุกคนเพราะว่ามันเป็นเรียกว่าอุปกรณ์ที่เปิดตัวมาก่อนตั้งแต่ปีที่แล้วอะเนาะเรียกว่าเก่าเก่าที่สุดแล้วล่ะถ้าเทียบตระกูล VT ของเมาส์นะครับก็ข้างในจริงๆแล้วจะมีสาย USB นะครับทุกคนก็เป็นสาย USB สายถักครับสายถักเดี๋ยวผมจะไปพูดถึงตอนที่ผมอยู่หน้าคอมเลยนะครับทุกคนผมจะบอกว่าสายถักคุณภาพก็ต่างกันนะ คุณภาพต่างกันระหว่าง Viper VT Pro นะครับถามว่าทำไมผมถึงยก Viper VT Pro มาเทียบบ่อยจังเพราะว่า เมาส์2ตัวนี้มีราคาที่ใกล้เคียงกันนะครับทุกคนแล้วก็จริงๆแล้วอุปกรณ์อ่ะถ้ามันเปิดตัวไล่ๆกันอ่ะผมก็มองว่าตัวเนี้ยมันจะมี 8K dongle 8K มาให้เลยแต่พอมันเปิดตัวห่างกันปีนึงอ่ะ แม้กระทั่งสายถักครับทุกคนวัสดุสายถักก็ไม่เหมือนกันนะไม่เหมือนกันครับทุกคนมีหลายๆอย่างครับที่แตกต่างครับในส่วนนี้ก็จะมีแค่ที่ผมไม่ได้มาเปิดให้เพื่อนๆได้ดูนะครับก็จะมีแค่ dongle เนาะแล้วก็ตัวสาย USB นะครับผมเป็นสาย USB Type A to Type C นะครับสายผ้าสายถักนะครับผมสีขาวนะครับสีจะตามสีเมาส์เลยแล้วก็อุปกรณ์ทั่วไปก็จะไม่มีอะไรครับทุกคนก็จะเป็นเรื่องของอุปกรณ์ทั่วไปนะผมตัวของ Razer ที่เป็น ใบ Certify นะฮะแล้วก็เป็นคู่มือครับซึ่งก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วครับผมก็ไม่ได้อ่านไม่เคยอ่านเลย <laughs> แล้วก็รวมไปถึงเจ้ากิบนะครับกิบเทปตัวนี้ก็แนะนำนะครับทุกคนก็ลองจับดูก่อนทุกครั้งนะเวลาที่ผมรีวิวเมาส์อ่ะผมจะบอกให้เพื่อนลองจับเมาส์ดูก่อนครับถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยมันจับไม่ค่อยอยู่มันลื่นจริงๆค่อยติดดีกว่านะครับเพราะว่า grip tape บางตัวอย่างของเนี่ย DeathAdder VT เนี่ย VT Pro เนี่ยผมมีความรู้สึกว่าเนี่ยอันเนี้ยหนาไปนิดนึงนะมีความรู้สึกว่าหนาไปนิดนึงมันจะมีผลกับเวลาที่เพื่อนๆคลิกนะครับเพราะงั้นลองจับเมาส์เล่นดูก่อนครับถ้ารู้สึกว่าเอ้ยมันขาดมันต้องใส่ grip จริงๆค่อยใส่นะอันนี้คือส่วนที่ผมแนะนำนะทุกคนก็ประมาณนี้ครับในการ unbox นะเพื่อนเดี๋ยวไปดูในส่วนของ หน้าคอมกันแล้วก็ไปลอง compare กันระหว่าง Viper VT Pro กับ DeathAdder VT High Speed นะทุกคนโอเคครับผม
โอเคครับก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็หลังจากที่ เราทำการ <laughs> ผมจะกราบสวัสดีทำไมหลายรอบหลังจากที่ผม unbox เจ้าตัว DeathAdder VT Pro ไปนะครับทุกคนตัวนี้เหมือนที่ผมบอกไปนะครับเพื่อนๆครับว่าตัวนี้มันเป็นตัวที่ไม่ใช่ bundle 8K นะครับเพราะงั้นครับทุกคน dongle ที่ได้มานะครับมันจะเป็น dongle ที่รองรับแค่ 1,000 เฮิร์ตซ์นะครับเพื่อนๆแล้วก็ผิวของมันจะไม่เหมือนกับเจ้าตัว Viper VT Pro ถ้าเพื่อนๆมองใกล้ๆนะไม่แน่ใจว่ามองในกล้องมันจะเห็นหรือเปล่าครับมันจะเป็นผิวสักๆนะเอาจริงๆผมรู้สึกผมชอบผิวสักๆแบบเนี้ยมากกว่าเจ้าผิวของ Viper VT Pro อีกนะเพราะว่าผมรู้สึกว่า Viper VT Pro อ่ะผิวว่ามีคนชมเยอะมากเลยแต่ว่าถ้าจะให้เล่นแบบเล่นแบบพอเหงื่อออกแล้วจับหนึบๆผมว่าผิวแบบประมาณเนี้ยทำความสะอาดง่ายด้วยกว่านะครับทุกคนก็เดี๋ยวลองหยิบมาให้ดูทุกคนนะครับสำหรับเมาส์เรียกว่าเรือธงของแต่ละค่ายตอนนี้แล้วกันครับเพื่อนๆก็อย่างตัวซ้ายสุดนะครับก็จะเป็นเจ้า DeathAdder VT Pro นะครับก็เป็นสวิตช์ทุกอย่างก็คือเป็นขั้นสุดทุกอย่างครับทุกคนจะมีข้อแตกต่างอย่างหนึ่งที่อยากให้เพื่อนๆสังเกตก็คือ feet ด้านล่างนะครับที่เขาจะเป็น feet ด้านบนที่เป็นตัวเล็ก2ตัวตัวใหญ่ด้านล่าง1ตัวก็เรียกว่า feet ค่อนข้างจะเล็กพอสมควรนะครับอาจจะเหมาะสำหรับสายที่แบบชอบแบบกวัดแกว่งเมาส์เร็วๆเนาะ ส่วนถ้าเป็นเจ้า Superlight นะครับ Superlight มันเป็น feet เต็มอยู่แล้วนะครับส่วนจริงๆ feet ตรงกลางตัวเนี้ยมันไม่มีก็ได้นะครับทุกคนมันเอาออกได้เนาะแต่ว่านี่ผมเปลี่ยนเป็น feet ของ Tiger Eye V2 นะครับก็ตัวนี้จะเพื่อนๆจะเห็นของผมเมาส์ผมบ่อยนะเพราะว่าจริงๆผมยังใช้งานอยู่นะครับสำหรับG Pro Super Light นะครับทุกคนมองจาก shape ด้านข้างนะครับเมาส์ DeathAdder VT Pro จะเป็นเมาส์ทรง ergonomic เนาะก็จะมีความสูงทางด้านซ้ายนะครับแล้วก็ Viper VT Pro ครับก็จะเป็น feet ที่เรียกว่าเต็มนะทุกคนเอาจริงเจ้า Viper VT Pro อ่ะผมจะบอกเพื่อนว่า ถ้ามีโอกาสได้ไปจับนะครับ ลองไปจับเจ้า Viper V3 Pro ก่อน แล้วก็ GPX แล้วก็เจ้า DeathAdder V3 Pro สำหรับมือผมนะไซส์19คูณ10นะครับ จับ DeathAdder V3 Pro มือจะอยู่ประมาณนี้ครับ ถ้าคอกิบจะอยู่ประมาณนี้ ถ้าจับตามกิบก็จะอยู่ประมาณนี้ครับทุกคน นิ้วก็จะไม่เกินนะครับ นิ้วก็จะจริงๆก็เกินมาหน่อยนึงครับทุกคน แล้วก็ถ้าเป็น fingertip ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับทุกคนจริงๆ fingertip กับคอกิบมันไม่ค่อยต่างกันมาก เพราะว่าเมาส์มันเป็นเมาส์ทรงสูงด้านหนึ่งเนาะ มันก็เลยความจับความสูงมันจะไม่ต่างกันมาก เอาจริงๆ ผมใช้งานมาพักใหญ่แล้วจุดหนึ่งที่ผมไม่ค่อยชอบสำหรับเจ้า DeathAdder V3 Pro ผมรู้สึกว่า hump ช่วงเนี้ยครับทุกคนมันสูงเกินไปนิดนึง คือถ้าจะให้จับถนัดจริงๆนะผมไม่ค่อยแปลกใจว่าทำไม DeathAdder V3 Pro อ่ะถึงขายดีในโซนของทางไม่ใช่เอเชียทางฝรั่งครับทำไมถึงขายดี เพราะว่าตัวเมาส์เองครับทุกคนตัว hump อ่ะมันเหมือนกับมันออกแบบมาค่อนข้างจะสูงพอสมควร ถ้าใครที่มีความมือใครที่มีความยาวประมาณ 19 19.5 ขึ้นอ่ะ 19.5 ขึ้นนะครับ ผมว่า DeathAdder V3 Pro เป็นอีกโจทย์หนึ่งที่ไม่แย่เลย จริงๆมือผมก็ 19 หน่อยๆแหละแต่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยพอจับแล้วผมสแปมเมาส์อ่ะมันรู้สึกว่าแบบเอ๊ะมันสแปมไปไม่สุดอ่ะทุกคนเอออาจจะด้วยการออกแบบของเขานะครับ เทียบกับเจ้า Viper V3 Pro แล้วอ่ะทรงที่เป็นแบบทรงลาดแบบเนี้ยผมกลับกลายเป็นว่า Viper V3 Pro กลับกลายเป็นสแปมง่ายกว่านะ เพราะงั้นผมถึงบอกเพื่อนๆนะครับว่า อันนี้คืออย่างที่ผมใช้มานานมากแล้วนะไม่ใช่เพิ่งจะใช้ทุกคนไอคลิปที่ผมได้unbox กับคลิปที่ผมเอามารีวิววันเนี้ยมันห่างกันนานแบบเป็นเดือนเลยทุกคนผมใช้คำว่าเป็นเดือนจริงๆนะผมลองใช้มานานมากแล้วผมสลับไปสลับมารวมไปถึงผมว่าคลิปเนี้ยน่าจะออกหลังจากเจ้า Viper V เจ้า DeathAdder Hyper Speed ด้วยซ้ำซึ่งเจ้า DeathAdder VT Hyper Speed หลังจากที่ผมได้รีวิวไปเนี่ยผมจะแปะคลิปให้ดูนะทุกคน ผมจะบอกว่าตัวนั้นเนี่ยเหมาะกับชาวเอเชียมากแล้วผมรู้สึกว่าไซส์มันโดนย่อมาแล้วมันจับกำลังดีเลย เสียอย่างเดียวมันไม่มีสีขาวครับเจ้า Hyper Speed อ่ะเออผมก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยลองดูดิลองดูก็ได้เพราะว่าจริงๆแล้วเจ้า DeathAdder V3 Pro เป็นเมาส์ที่เหมาะสำหรับการเล่นเกม MMO พวกแนว MOBA อะไรพวกเนี้ยคือมันเป็นเมาส์ที่ขายดีมากเลยนะครับ อีกหนึ่งตัวที่ขายดีมากเลยนะเพราะงั้นก็อยากให้เพื่อนๆครับไปลองจับดูก่อน ผมไม่ค่อยชอบอยู่อย่างฝั่งสองอย่างก็คือเรื่องของ feet นะครับแล้วก็เรื่องของ hump นี่แหละแต่ถามว่าเป็นเมาส์ที่ใช้ดีไหมสวิตช์คลิกนิ่มคลิกง่ายมากครับสแปมสวิตช์ง่ายมากไอสวิตช์ razer Optical ตัวล่าสุดนะครับทุกคน Gen 3อ่ะผมว่าโคตรดีผม แต่ feel คลิกมันจะไม่เหมือน Viper V3 Pro นะ feel มันจะแข็งๆกว่าหน่อยๆครับ Viper V3 Pro มันจะมี feel ที่รู้สึกว่าคลิกง่ายกว่านิดหน่อยนิดหน่อยจริงแค่รู้สึกว่าแค่นิดหน่อยจริงครับทุกคน feel คลิกก็ไม่แย่ครับดีเลยดีในส่วนของ Optical Mouse เลยครับเมาส์ช่วงนี้สวิตช์ Optical มาแรงมากนะทุกคนเนี่ยเสียงคลิกก็จะประมาณนี้ครับทุกคนเสียงคลิกจะประมาณนี้คลิก backward forward ครับ M คลิก1คลิก2ตอนนี้มีข้อสังเกตอย่างหนึ่งนะครับ จริงๆแล้วบางคนอาจจะไม่ชอบเนาะ M1 I M3 A M3 M4 นะครับไม่ชอบให้มันติดกันนะครับ อย่างเจ้า Viper V3 Pro อ่ะมันจะออกแบบมาให้ห่างกันเพื่อนๆจะเห็นไหมฮะมันห่างกันเนาะแต่ถ้าเป็น DeathAdder มันจะใกล้ๆกันก็แล้วแต่ความชอบนะครับจริงๆแล้วอ่ะผมเห็น ผมต้องบอกว่าด้วยเสียงส่วนมากนะครับเขาจะบอกว่า อยากให้ทำสวิตช์แยกแบบนี้ดีกว่า มันง่ายต่อการกดมากกว่า เหมือนกับเจ้า GBX เหมือนกันครับ GBX เขาให้ทำสวิตช์แยกเหมือนกัน แต่ GBX จะโดนบ่นเรื่องของ feel สวิตช์ที่มันงองแงงงแงงนิดนึง ซึ่งผมใช้งานมาผมก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันแย่เท่าไหร่นะอันนี้คือความพูดของคนอื่นเนาะ อันนี้ส่วนตัวผมไม่เฉยนะครับ ถ้าจะพูดถึงเมาส์เรือธงที่ผมรู้สึกว่าโหดที่สุดนะตอนนี้ก็คงจะเป็นเจ้าไม่พ้นเจ้า Viper V3 Pro ทุกคนคือช่วงนี้ผมลองเมาส์บ่อยมาก แต่ว่าถ้ามีโอกาสนะครับอาจจะไปลองเจ้า VXE Max R ด้วยเนาะเพราะว่า ADK ผมก็ได้ลองไปแล้วครับทุกคนก็น่าจะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ อันนี้คือ feel ที่ได้ใช้มาจริง อยากจะบอกว่าถ้าใครมือ 19 up 20 ขึ้นมันจะเป็นเมาส์ที่perfect กับมือเพื่อนๆมากเลยครับ แล้วก็เรื่องของ feet นะครับ ก็ feet จะมีความลื่นต่อให้เป็น feet เล็กจริงนะทุกคนแต่ว่ามันจะมีความลื่นอ่ะผมมีความรู้สึกว่ามันลื่นมากกว่า Viper V3 Pro ด้วยซ้ำนะเออไม่รู้ทำไมทั้งที่ feet ก็ ที่ feet คือน่าอาจจะด้วยหน้าสัมผัสมันน้อยกว่ามั้งเพราะว่านี้หน้าสัมผัสมันเยอะกว่าเนาะมันก็อาจจะฝืดกว่านิดหน่อยครับแต่ว่าความลื่นอ่ะเจ้าตัว DeathAdder V3 Pro จะ smooth กว่านะครับทุกคนแล้วก็นั่นแหละครับสวิตช์ทุกอย่างคลิกดีหมด แล้วก็เจ้าส่วนของ scroll wheel ก็จะมีความสูง พอสมควรหน่อยนึงก็ใครที่ไม่ชอบ ใครที่เป็นคนที่spam scroll wheel อาจจะไม่ค่อยชอบนะเพราะว่ามันสูงมากขนาดมือผมใหญ่ขนาดเนี้ยผมยังรู้สึกว่าเออมันสูงไปนิดนึงเนาะมันจะไม่เหมือนกับเจ้า Viper V3 Pro ครับเห็นไหมความเตี้ยความสูงของ scroll wheel คือลดลงไปเยอะเลยเราเปรียบเทียบดูเยอะครับทุกคนเพราะราคามันไม่ต่างกันมากนะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมใช้เจ้าตัวของ dongle 8K ของ Razer อยู่เนาะเดี๋ยวอาจจะมีทำคลิป เรื่องของวิธีการ Connect ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ว่า Connect ยังไงใช้งานยังไงด้วยเพราะว่าผมไม่ได้ใช้ dongle 1K ที่เขาแถมมานะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมมีเมาส์ Razer หลายตัว ผมก็เลยตัดสินใจซื้อ dongle 8K ไปเลยดีกว่า ก็สำหรับคลิปวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับเพื่อนๆใครที่มีคำถามก็สามารถทิ้งไว้ได้นะครับเดี๋ยวผมมาไล่ตอบนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่นะครับผม